สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็เรียกได้ว่า หลายๆคนสงสัยว่าแบบ เฮ้ยตอนนี้ที่สิงคโปร์อัพไปเนี่ยนะฮะเขาอัพอะไรบ้างแล้วก็มีอะไรเพิ่มเติมเข้ามาบ้างนะครับเพราะว่าล่าสุดเนี่ยเมื่อวันน่าจะวันที่2หรือไม่ก็1นี่แหละครับผมของเดือนมิถุนายนเนี่ยฮะทางสิงคโปร์มีการอัปเดต patch นะครับผมก็ มีสิ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมาแน่ๆเลยเนี่ยครับผมก็คือเรื่องของนักเตะ 16 EU 16 EC กะว่าจะไม่ผิดแล้วนะ 16 EC นะครับผมเป็น 16 ยุโรปและ โคปาอเมริกานะครับคือในเดือนนี้มันจะมี2ถ้วยด้วยกันก็คือ โคปาอเมริกานะครับเป็นการเจอกันในทวีปอเมริกาไม่ว่าจะเป็นอเมริกาเหนือหรืออเมริกาใต้นะครับแล้วก็ยุโรปนะครับเป็นถ้วยของฝั่งยุโรปเหมือนกันนะครับก็คือชิงถ้วยทวีปนั่นเอง นะครับ เป็น16ทวีปเนาะ ทีนี้ที่เรารู้กันแน่ๆเลยเนี่ยก็คือเรื่องของการอัปเดตของนักเตะ 16 EU เนี่ยแหละฮะ เฮ้ย เมื่อไห <laughs> ร่จะเลิกผิดเนี่ย 16 EC นะฮะ 16 EC นะครับ นี่ฮะ 16 ยุโรป slash โคป้านะครับผม search ไปก็จะเจอตัวเลขเป็นEC มาเลย นะครับเมสซี่ก็จะอยู่ฝั่งของโคปานะครับผมโซเลสก็โคปาเช่นกันนะครับผมเลวานดอฟสกี้นี่น่าจะเป็นยุโรปนะครับ มุลเลอร์ยุโรปนะฮะ โดยุโรปแน่นอนอยู่แล้วนะครับจะเห็นได้ว่านักเตะแต่ละตัวแต่ละตัวนี่ค่าพลังนี่ทีเด็ด เยซอสเลยทีเดียว <laughs> นี่อิบรานะฮะอิบราก็มีความเร็วพอสมควรนะครับ speed ต้นความเร็วนี่78มาเลยนะครับผมแล้วก็4ดาว นะฮะทีเด็ดที่เขาว่ากันเนี่ยคือเบลฮะ แกเรตเบล นะครับที่ stat มาโหดสัตว์รัสเซียแข็งแกร่งก็มีเร็วก็มาอันนี้คือเรื่องของ 16 EC ยังไม่รีวิวกันเนาะนะครับก็ถือว่าน่าสนใจ แต่ทีนี้หลายๆคนถามเข้ามาว่า ลูกศรปรับได้หรือยังปรับได้แล้วนะครับผมสำหรับเซิร์ฟเวอร์สิงคโปร์นะฮะ นี่เลยฮะ พอเห็นแบบนี้ปุ๊บรู้เลยว่าปรับได้เพราะว่ามันมี แยกระหว่าง Defense และ Attack นะครับผมสังเกตได้ว่าอย่างโรนัลโดเนี่ยนะครับขึ้น3ลง1นะครับพี่โดเนี่ยก็จะปรับได้ขึ้น3 1 2 3 1 2 3นะครับส่วน Defense เนี่ยปรับไม่ได้เห็นไหมเพราะว่ามันลงแค่1นี่คือพื้นฐานของเขาเนี่ยฮะ overall เนี่ย character ขึ้น3ลง1อย่างตอเลสเนี่ยครับผมขึ้น2ลง2ผมอยากให้ตอเลสเป็นลง1ได้นะครับนี่ฮะ1 2 1 2 1 2นะครับ attack 2 1 2 1นะครับก็ขึ้น2ลง1ไปมันจะได้ไม่ต้องลงมาเยอะ นะ โซนหน้าเนี่ยเอ้ยเบเซม่านี่ขึ้น2ลง1อยู่แล้วนะครับ ประมาณนี้ในเรื่องของการปรับลูกศร สิงคโปร์ปรับได้แล้วนะครับแล้วไทยล่ะน่าจะปรับได้ใน patch หน้าเหมือนกันนะครับก็ patch เดียวกับ i16EC นี่แหละนะครับ ทีนี้นอกจากเรื่องของการอัพนักเตะเรื่องของการปรับลูกศรแล้วนะครับก็จะมีในเรื่องของการเปลี่ยนเมนูด้านล่างใหม่เล็กน้อยนะครับอันแรกคือ Single Player ครับผม นะที่มีการอันนี้ไม่เปลี่ยนนะครับมีลีกกับครับโหมดส่วน Multiplayer เนี่ยจะเอาไอ้นี่มาให้เล่นอยู่ตรงนี้ครับ Exhibition Game Exhibition Game คืออะไรฮะคือโหมดที่ต้องใช้ VIP แล้วก็ร้านเกมนะครับ GCA นะครับซึ่งผมอยู่ไต้หวันนะครับไม่มีอะไรให้เล่นเลยสักอย่างหนึ่งแล้วก็ID ของสิงคโปร์เนี่ยไม่มี VIP ด้วยนะครับเอาง่ายๆคือเขาลดช่องไปช่องหนึ่งเพื่อที่จะเพิ่มยุโรปโคปาครับมานั่นเอง นี่ครับยูโรโคปานะครับก็จะมีให้เลือกเล่นเซาท์อเมริกาครับยุโรปครับนะฮะ เพิ่มเติมขึ้นมานะครับเป็นแบบพวกถ้วยครับนั่นเองแต่ว่าเขาเปลี่ยนชื่อเมนูเนาะเป็น2อันนี้นะครับก็น่าจะเล่นกับบอทมั้งฮะหรือไม่ก็ เอา VS Com ถูกแล้วครับ VS Com ก็สำหรับคนที่ชื่นชอบกับ แบบกำลังอินเลยไงแบบกำลังอินก็เข้ามาเล่นกันนะครับผม ส่วนทีมเนี่ยก็จะมี Live Boost อยู่ตรงนี้ นะครับผมไม่รู้ว่าตอนนี้ Live Boost มันปิดระบบอยู่หรือเปล่าเพราะว่า Live Boost มันลีกเลิกมาจบหมดแล้วไง นะครับ Live Boost ก็เลยปิดไปมั้งไม่แน่ใจแต่ถ้าเกิดเดี๋ยว บอลยุโรปมาไม่รู้จะมี Live Boost ให้หรือเปล่านะครับก็ต้องดูกันไป ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ patch ใหม่ของสิงคโปร์นะตอนนี้ครับเพราะว่า สิ่งที่ปรับใหม่สรุปกันอีกทีนึงนะครับผมเพิ่มนักเตะ 16EC เข้ามานะครับ 2 คือ ปรับลูกศรได้แล้วนะครับลูกศรเนี่ยขึ้นอยู่กับพื้นฐานของนักเตะคนนั้นอย่างเช่นโรนัลโดนะครับขึ้น3ลง1จะปรับได้แค่บุก1 2 3ลง1เท่านั้นนะครับขึ้นอยู่กับนักเตะด้วยไม่ใช่ว่าปรับอิสระเหมือนเก่าเหมือนอันเก่านะครับ แล้วก็เปลี่ยนเมนูเล็กน้อยครับเพิ่มถ้วยยุโรปกับโคปาอเมริกาเข้ามานะครับ เซาท์อเมริกานะฮะเซาท์อเมริกาครับประมาณนี้ แล้วก็เปลี่ยนเมนูเล็กน้อยนะครับที่เหลือก็ไม่น่ามีอะไรนะส่วนของสิงคโปร์รู้สึกว่าจะมีไอ รหัสล็อกชั้น2เพิ่มขึ้นมาอันนั้นคือเรามีอยู่แล้วนะครับ ก็ไม่มีอะไรแล้วนะลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ